รู้ไหมว่าทำไมอเมริกามาขูดเลือดขูดเนื้อภาษีนำเข้าประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมาก โดนกันหนักเกือบทุกประเทศ ความจริงเขาไม่ได้สนใจยอดดุลจะกำไรหรือขาดดุลสักเท่าไหร่หรอก เพราะสินค้าที่ประเทศแถบนี้สามารถผลิตและส่งออกได้จริง ๆ มันไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากเลย หนักไปทางสินค้าเกษตรและสินค้าพื้นฐานด้วยซ้ำ แต่ที่อเมริกาไม่ชอบและตั้งกำแพงภาษีแบบนี้ เพราะว่า จีน ใช่แล้ว เพราะมีจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง จีนเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศแถบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าการสวมสิทธิ์ส่งออก เพื่อส่งสินค้าที่เจ้าของเป็นคนจีน แต่ผลิตในบ้านเรา และส่งออกไปในนามประเทศของเรา ซึ่งอเมริกาเขารู้ว่าอะไรบ้าง เขารู้ว่าเราผลิตอะไรเองได้หรือไม่ได้ มันเป็นปัญหามาจากความขัดแย้งในสงครามการค้าของจีนและอเมริกา เขาใช้วิธีนี้เพื่อป้องกันและตอบโต้ แล้วประเทศแถบนี้ล่ะจะเป็นยังไง ก็กลืนไม่เข้าขายไม่ออกนะสิครับ ถ้าทำตามนโยบายของอเมริกาทั้งหมด และมันเกิดไปกระทบผลประโยชน์ของจีน ก็งานเข้าอีก เพราะจีนก็ออกมาขู่แล้วว่าประเทศใดแก้ไขปัญหากับอเมริกา แล้วเกิดผลกระทบกับจีน ก็จะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับจีนเช่นกัน และจะทำอย่างไร เอียงซ้ายก็มีปัญหาเอียงขวาก็มีปัญหา มันเป็นภาระหนักของประเทศเล็ก ๆ จริง ๆ ต้นเหตุคือความงี่เง่าและเห็นแก่ตัวของประเทศมหาอำนาจทั้งสิ้น ความสามัคคีของคนในชาติเท่านั้นที่จะพาเราผ่านทุกปัญหาไปได้ ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ อย่าชักศึกเข้าบ้านก็พอแล้ว